ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
ค่ะ
ช่วงจากนี้ไปนะฮะอาจารย์สุทธรัตน์ครับ
ค่ะ
เราจะชมตลกใช่ไหมฮะ
ค่ะจากโรงเรียนบ้านทับยายปอนนะคะ
ขั้นรายการของจ่านกร้องสักครู่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ครับเป็นตลกเด็กๆวงที่เวอร์ที่สุดในจังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ ใช่ค่ะ
และอายุน้อยที่สุดในจังหวัดอุทัยธานี
ในจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
นะครับและตลกที่สุดในจังหวัดอุทัยธานีเหมือนกันนะครับเป็นตลกจากโรงเรียนอะไรนะฮะ
ในจังหวัดค่ะใช่ค่ะ โรงเรียนบ้านทับยายปอนค่ะ
โรงเรียนบ้านทับยายปอนนะ
ค่ะจะมาแสดงนะคะละครเบาสมองนะคะในเรื่องสะใภ้มอต้นค่ะ
ครับผม สะใภ้หมอต้นนะฮะ
ค่ะนำแสดงโดยนะคะเด็กหญิงพฤกษาขุนสิงโตนักเรียนชั้นม.1 โรงเรียนตลุกดูวิทยาคมเป็นนักแสดงรับเชิญนะคะ
ครับผม ครับผม
2เด็กหญิงนริศลาคำแพ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6ค่ะ
ครับผม
3เด็กชายณทีขุนสิงโตนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5ค่ะ
ครับ
4เด็กหญิงกัญญารัตน์ กิรินีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4ค่ะ
ครับผม
เด็กชายยุทธนาอุกิจนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ค่ะ
ครับ
เด็กหญิงไกรวันวลัยเดชพจน์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ และเด็กหญิงคณิสรเพิ่มการนานักเรียนอนุบาลปีที่2ค่ะ
ครับผม
ค่ะผู้ฝึกสอนนะคะและกำกับการแสดงคุณครูบุญยืนนะคะ
บุญยืนโฉมอมฤต
ค่ะโฉมอมฤตนะคะแล้วก็คุณครูแดงอรุณรณรัตน์นะคะคุณครูทิพาพรชำนิเชิงค้านะคะเป็นผู้ให้การดูแลนักเรียนนะคะนักแสดงนะคะและอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการกำพลเดชพจน์เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ครับผม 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 ครับ เชิญรับชมได้ณบัดนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงของนักเรียน ชุมนุมนักแสดงของโรงเรียนบ้านทับยายปอนอำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ในงานของโรงเรียนการุงวิทยาคม ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ ท่านผอ.กมล วงสุด ที่กรุณาให้เกียรติติดต่อประสานงาน ให้ชาวคณะ ของหนูได้มีโอกาสมาแสดงในงานที่สำคัญคืนนี้ ท่านผู้ชมที่เคารพคะ ในค่ำคืนนี้จะขอเสนอละครสั้นเบาสมอง ในชุดว่า สะใภ้มอต้นค่ะ ก่อนอื่นเชิญพบกับคุณแม่ผู้เคร่งครัดในวัฒนธรรมและประเพณีไทยที่สุดคนหนึ่งในประเทศนี้ คุณแม่กาหลงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นแม่ค่ะ มีลูกชายที่แสนดีคนนึงค่ะ เรียนอยู่ม.5 ค่ะ เป็นเด็กดี เรียบร้อย น่ารัก หุ่นก็ดี เหมือนพ่อเขาไม่มีผิด รูปร่างเนี้ย สูง smart ดิฉันอยากสนับสนุนให้เขาเป็นนักวอลเลย์บอลค่ะ กะให้เป็นตัวตีหน้าเน็ตเลยละ แต่แปลกนะ ครูพละที่โรงเรียนกาว่าววิทยาคม มองข้ามลูกดิฉัน หาว่าความสูงไม่พอ ฉันละโมโหจังเลย มาว่าลูกฉันเตี้ย เดี๋ยวจะเรียกมาให้ดู กาสอนเอ้ย กาสอน ออกมาหาแม่หน่อยเร็ว
เอาซะหาหนึ่งก่อน สวัสดีค่ะแม่ เรียกผมทำไม ผมจะเตรียมตัวไปโรงเรียน
แม่เรียกมาให้ท่านผู้ชมเขาดูว่าลูกอ่ะ ไม่ใช่เป็นคนเตี้ย
ใช่แล้วครับ อย่างผมเนี่ยเขาไม่เรียกว่าเตี้ยแล้วครับ เขาเรียกว่าแค่ครับ
ทำไมลูกกาสอนถึงพูดอย่างนั้นล่ะลูก
นี่แม่ เรียกชื่อเล่นผมดีกว่าอย่าเรียกชื่อจริงผมเลยครับ กาสอนน่ะแปลว่าควายนะครับแม่ ชื่อเล่นผมชื่อเอ็มครับ
เออ เรียกเอ็มก็ได้ คือแม่น่ะ ชื่อกาหลง ก็เลยตั้งชื่อลูกว่ากาสอน จะได้มีคำว่ากาเหมือนแม่ และอีกอย่างหนึ่งแม่เคยได้ยินกลอนตามงาน พฤษภกาสอน อีกกุญชรอันปลดปลง เพราะแม่ชอบ ก็เลยเอามาตั้งชื่อลูกนี่แหละ ไม่นึกว่ามันจะแปลว่าควาย แต่ชื่อกาสอนก็เหมาะกับลูกดีนะ เอ็มก็อย่าไปบอกคำแปลให้คนอื่นเขารู้สิลูก
พี่เอมกางเกงในตัวสีแดงหนูอยู่ตรงไหน อยู่บนโต๊ะที่ทำการบ้านพี่เอาดิกชันนารีทับไว้ เดี๋ยวหนูไปดูก่อน
เอ็ม ใครเนี่ย
เมียผมเองครับแม่ เพิ่งพามาเมื่อคืนนี้
ไอเอ็มมึงเพิ่งเรียนอยู่ม.5 มึงพาเมียแล้วเหรอ แม่ไม่ปลื้มจบ
โอ๊ยแม่จะเอะอะไปทำไม แค่ชายหนุ่มรูปร่างดีสักคน จะมีเมียมันแปลกอะไรนักหนา
ฟังมันพูด มันไม่แปลกได้ยังไง มึงอะยังเป็นนักเรียน แล้วเมียมึงก็ยังเป็นนักเรียนเลยมั้ง
เด็กม.2ครับ ใจและตรงกัน
แล้วมึงรู้จักกันมานานหรือยังเนี่ย
2 อาทิตย์แล้วค่ะ เจอกันในห้องสมุด ไปทำรายงานเรื่องเพศศึกษาส่งอาจารย์ เราช่วยกันทำเนาะพี่เอ็มเนาะ ตามองตา และเราก็ตกอยู่ในอำนาจของเพศศึกษา แล้วเราก็พากันมาเพื่อทำฝันให้เป็นจริงค่ะ
โอ๊ยแม่จะบ้าตายเด็กสมัยนี้ มึงไปอ่านเพศศึกษากันทำไม
จริงๆผมก็ไม่อยากอ่านหรอก แต่ครูเขาให้อ่านเขามีในหลักสูตร
จริงค่ะแม่ แต่ก่อนหนูก็ไม่อยากรู้เรื่องหรอก พอมาเรียนเรื่องเพศศึกษา หนังสือเขาก็บอกให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ หนูกับพี่เอ็มก็ลองทำดู เหมือนในหนังสือเป๊ะเลยค่ะแม่
จริงครับ เรารู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติแล้ว รับรองวิชาเพศศึกษาเนี่ยได้เอแน่นอน
กูจะบ้าตาย แล้วมึงไปยุ่งกับเด็กม.2ทำไม เด็กม.5ชั้นเดียวกับมึงอะไม่มีแล้วเหรอ
มีครับ ชื่อกนกวันครับ แต่ตัวมันสูงกว่าผม ตอนอยู่ม.ต้นมันตัวเท่าผมนี่แหละ พอขึ้นม.ปลายมันโตเอาโตเอา ผมคุยกับมันเนี่ยแหงนเมื่อยคอเลยครับ ผมก็เลยไม่เล่เด็กม.1 ม.2 ตัวเท่ากันดี แม่ผมต้องไปโรงเรียนแล้ว แต่วันนี้น้องการบูนเขาจะอยู่บ้านเขาไม่อยากไปโรงเรียนฝากเมียผมด้วยนะครับแม่ ฝากเมียผมด้วยช่วยดูแลน้องเขาทีหากน้องทำตัวไม่ดี แม่อย่าเพิ่งใจร้อน เมียผมคนนี้ ยังเด็กคนทางที่งอนให้เอาน้ำเย็นลูบก่อนแล้วแม่ก็สอนก็ได้ ผมไปแล้วครับ
ฉันละงงกับเด็กสมัยนี้จังเลย ชื่ออะไรนะเราอะ
ชื่อการบูนค่ะ
แล้วมาค้างคืนค้างแรมไม่กลับบ้านแบบเนี้ยพ่อแม่ไม่ว่าเลย
พ่อแม่หนูไปทำงานกรุงเทพหนูอยู่กับยาย ยายหนูเมาทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ เขาไม่สนใจหนูแล้วค่ะ แม่ หนูง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวตอนเที่ยงหนูจะมากินข้าวเช้า เสื้อผ้าหนูก็ยังไม่ได้ซักเลย แม่ช่วยซักให้หนูด้วยนะ หนูไปนอนละ
เอา มาเรื่องแล้ว ลำพังเป็นขี้ข้าไอเอ็มฉันก็แย่ๆอยู่แล้ว นี่มันไปหาเจ้านายเพิ่มมาให้คนอีกแล้ว ตายซะละมั้งฉันเนี่ย ไม่ได้เรื่องต้องไปคุยกับครูที่โรงเรียนหน่อย ว่าสอนทำไมไอเพศศึกษาเนี่ย ทำให้เด็กเสียขนหมด
ดิฉันเป็นครูค่ะ อยู่โรงเรียนกาว่าววิทยาคม บางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนนะโรงเรียนกาว่าววิทยาคมเนี่ย ก็อยู่เลยโรงเรียนกาลุงวิทยาคมไปทั้งหันคาเนี่ยเลยค่ะ แต่คนไม่มีบุญไปไม่ถูกแล้วค่ะ อ๋อ ลืมบอกไป ดิฉันน่ะ ชื่อกาลักกินีค่ะผอ.โรงเรียนชื่อท่านผอ.กากบาทค่ะผอ.ของดิฉันนะคะ แต่ก่อนน่ะก็ไม่หือไม่อือแล้วค่ะเฉยเป็นตาฤาษีเลยค่ะ แต่ปีที่แล้วเนี่ย ท่านมาชมงานที่โรงเรียนกาว่าวกาลุงวิทยาคมค่ะ พอกลับไปเท่านั้นเลยค่ะ กลายเป็นคนละคนเลยค่ะ จากคนเรื่อยๆเฉยๆตอนเนี้ย ขยันขึ้นมากเลยค่ะ ได้ข่าวว่าโรงเรียนใหม่จะยุบเนี่ย ท่านผอ.รีบไปเลยค่ะ ไปขอรื้ออาคารเก่าเขา ไปรื้อเอาวัสดุต่างๆมาสร้างอะไรต่ออะไรพัฒนาให้โรงเรียนเจริญผิดหูผิดตาไปเลยแล้วค่ะ และอีกอย่างหนึ่งท่านผอ.กากบาทอะติดท่านผอ.กาลุงมาเรื่องนึง คือเรื่องขยันหาทุนเข้าโรงเรียนค่ะ เนี่ยปีใหม่เนี่ยจะมีงานจัดหาทุนที่โรงเรียน ท่านผอ.จะไปติดต่อวงดนตรีหมู่นกร้องมาแสดง ดิฉันเลยถามว่าทำไมท่านผอ.ไม่ติดต่อวงดนตรีจ่านกร้องมาแสดงล่ะคะ จะได้ดังเหมือนการลุงวิทยาคมเขา ท่านผอ.บอกว่า กาว่าวิทยาคมอะเป็นโรงเรียนเล็ก เอาแค่หมู่นกร้องไปก่อน เดี๋ยว ให้มีทุนมากๆก่อนค่อยติดต่อวงดนตรีจ่านกร้องมาแสดง เห็นแกบอกว่าถ้ามีทุนมากพอจะจัดให้ดังกว่าการลุงวิทยาคมไปเลย จะติดต่อวงดนตรีนายลอยนกร้องมาแสดงนู่น จะจัดให้ดังระเบิดเถิดเทิงไปเลยละค่ะ เนี่ยท่านผอ.มอบให้ครูเตรียมขายบัตรชมดนตรีล่วงหน้าคนละ100 ใบ พวกครูต้องเอาแผนที่อำเภอมากางแบ่งพื้นที่กันขายบัตรเลยแล้วค่ะ แบ่งกันขายคนละตำบลตำบล ถ้าขายข้ามเขตกันแล้วก็ ด่ากันไฟแลบเลยแล้วค่ะ เนี่ยตอนเนี้ยถ้าเห็นครูโรงเรียนกาว่าวิทยาคมยิ้มให้แล้วก็ ระวังไว้เถอะ โดนบัตรคนละใบสองใบและจะหาว่าไม่บอก แต่ก็อย่าคิดมากเลยค่ะเพราะเป็นการร่วมมือกันพัฒนาสถานศึกษาให้ลูกหลานของเราค่ะ อ่ะจะไปไหนคะเนี่ย
นี่ใช่ครูกาลกินีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีอะไรหรือคะ
ฉันอยากจะรู้นะ ครูคิดยังไงถึงได้สอนเรื่องเพศศึกษาให้เด็กมันรู้ ครูรู้บ้างไหม ว่ามันทำให้เด็กใจแตก เด็กจะมีผัวมีเมียกันเต็มโรงเรียนอยู่แล้วครูรู้บ้างไหม
พี่กาหลงคะ พวกครูอะไม่ได้อยากสอนเรื่องเพศศึกษาเองหรอกนะคะ แต่กระทรวงศึกษาเขาให้สอนค่ะ เพราะเด็กอะจะได้วางตัวในเรื่องเพศถูกค่ะ อ้าว ท่านผอ.มาพอดีเลย
มีเรื่องอะไรกันหรือครับ
มีผู้ปกครองเขามาถามว่าทำไมถึงต้องสอนเรื่องเพศศึกษาให้เด็กนักเรียนรู้ด้วยคะ
อ๋อ มันเป็นนโยบายของกระทรวงศึกษานะครับ เพราะเห็นประโยชน์ว่าเด็กจะได้นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขา จะได้ไม่ก่อปัญหาสังคมนะครับ เนี่ยเด็กชั้นเล็กๆก็ยังเริ่มเรียนเรื่องเพศศึกษาเลยนะครับ ที่ประเทศอินเดียเขาสอนเพศศึกษาให้เด็กตั้งแต่อายุ5 ขวบนะครับ
จริงค่ะ เพราะเด็กเล็กๆอ่ะชอบถามเกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษาค่ะ เนี่ยไม่เชื่อลองดูนะคะ
ครูคะหนูสงสัยค่ะหนูถามได้ไหมคะ
ได้สิคะ
ตอนหนูเล็กๆหนูเข้าไปอยู่ในท้องแม่ได้ยังไงคะ
เห็นไหมครับ เด็กมักจะสงสัยแล้วถามแบบเนี้ย พ่อแม่บางคนพอลูกถามแบบเนี้ยก็ด่าลูกว่าลามก ที่จริงลูกไม่รู้เรื่องหรอก พ่อแม่แหละว่าดี คุณมาก็ดีละ เอาบัตรชมดนตรีไปสักใบสิครับ คุณนะ ช่วยกันพัฒนาโรงเรียน
เท่าไหร่คะ
100 บาทครับ ที่เงียบนี่จะเอา2 ใบใช่ไหมครับ
อุ้ยใบเดียวก็พอแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ ถ้ามีอะไรสงสัยอีกก็เชิญที่โรงเรียนได้เลยนะครับ
โอ้ยไม่สงสัยแล้ว ไม่สงสัยไปตลอดชีวิตเลยละค่ะ ลาแล้วนะคะ
ผอ.คะหนูสงสัยอีกค่ะทำไมผอ.น่าเครียดจังคะ
ที่ผอ.เครียดเนี่ยก็ไปเลือกอาคารผิดมาสิ
ผอ.ไปรื้ออะไรมาล่ะคะ
ก็เป็นลือสาราธรรมสังเวชที่วัดมาสิ วัดมันอยู่ติดกับโรงเรียน เนี่ยเขาให้ไปตั้งไว้อย่างเดิมเครียดอยู่เนี่ย
ต่อไปผอ.ก็หยุดรื้ออาคารสักทีสิคะ
ผอ.ก็ว่าจะเลิกละทำงานอื่นมั่งดีกว่า
หนูสงสารผอ.จังเลยค่ะ เสียดายนะโรงเรียนกาวว่าววิทยาคมเนี่ย ไม่มีผู้สนับสนุนที่เข้มแข็งเหมือนโรงเรียนการลุงวิทยาคม โรงเรียนการลุงวิทยาคมเขามีทั้งท่านนายกสุนทรกลขุนทศ และท่านกำนันปรีชาสิริสุวรรณ เป็นกำลังสำคัญรวมทั้งกรรมการศึกษาและประชาชนเขาก็ช่วยกันเต็มที่ การลุงวิทยาคมถึงได้เจริญขนาดนี้ โดยเฉพาะท่านนายกสุนทรและท่านกำนันปรีชาเนี่ย ท่านชอบสนับสนุนเยาวชนที่ทำดี เนี่ยเดี๋ยวจบการแสดงเนี่ย ท่านต้องให้รางวัลพวกเราแน่เลย ไม่เชื่อขอให้ดูสิคะ แต่ถึงยังไงกาวว่าวิทยาคมก็ยังมีสิ่งดีๆนะคะ เชิญพบกับสิ่งดีๆของเราได้เลยค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อกาลกิ่งค่ะ
หนูทำอะไรได้มั่งคะ
หนูร้องเพลงเพราะค่ะ
หนูร้องเพลงแนวของใครคะ
ใบหน้าอย่างเงี้ย หุ่นอย่างเงี้ย ต้องร้องเพลงไวยพจน์ทศสุพรรณแน่เลย
จะบ้าเหรอ ไวยพจน์ทศสุพรรณน่ะเขาเป็นผู้ชาย เนี่ยเขาเป็นผู้หญิง เขาต้องร้องเพลงของแม่ผ่องศรีวรนุช
ผิดอีกแยะ
หนูลองร้องเพลงของแม่ผ่องศรีวรนุชให้ฟังสักเพลงสิคะ เพลงกอดหมอนนอนหนาวอะค่ะ
ได้ค่ะ หน้านี้หน้าหนาว
เสียงต่ำเกินไป เสียงสูงๆหน่อย
หน้านี้หน้าหนาว
หนาวยาวเกินไป หนาวสั้นๆหน่อย
หน้านี้หน้าหนาว
หนาวสั้นเกินไป
งั้นพี่ร้องเองเลย
กะละกิ่งมานี่เถอะ พี่ไม่กลัวแล้ว มาเหอะ หนูจะร้องเพลงอะไรคะ
ด่วนพิศวาสค่ะ
ดนตรีไหมคะ
ไม่ต้องแล้วค่ะ
เชิญฟังเพลงด่วนพิศวาสจากน้องกะละกิ่งได้เลยค่ะ
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแหมเสียงดีขนาดเนี้ยยังไม่มีใครตบมืออีกเนาะ ขอบคุณค่ะ เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหายหัวใจน้อง แทบขาดพี่จ๋าลาแล้วน้องแก้วต้องจำนิลาด ดังดวงสายฟ้าฟาดหัวใจน้องจะขาดแล้ว น้ำตาหลั่งเลยล้นหยดซ้ำอาบน้องสองปลางชุ่มช่ำเออล้นท่วมท้นดวงแก้ว หัวใจสั่นวิวเพื่อต้องลมชิวพัดแผ่ว เสียงหูรถดังแววฟังแล้วมันบาดใจ พี่จ้าน้องขอลาก่อนลาแล้วให้หาห้องนอนที่เคยพักผ่อนอาศัย น้องเป็นผู้แพ้ แพ้รักสุภาพห้ามใจ คืนอยู่ดูหน้าพี่ไป น้องคงช้ำใจตายแน่พี่จ๋า เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายบอกเตือนเหมือนกำหนดหมาย อย่าน้ำตาไหลให้น้องนา ขออำลาแล้วน้องดวงแก้วมณีล้ำค่า หากว่าแม้ชนะ มีจริงค่อยเจอ กัน กุกกักกุกกักกุกกักปูนปูน
อะไรคะกุกกักกุกกักปูนปูนเนี่ย
เสียงรถด่วนค่ะ
นี่แหละค่ะสิ่งดีๆของเกาเหว่าวิทยาคม รอให้น้องกาลกิ่งโตก่อนจะพาไปฝากพี่จ่านกร้องที่พิษณุโลกค่ะ
หากการแสดงของคณะของหนูในค่ำคืนนี้ มีสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไป หนูก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากผู้อำนวยการโรงเรียนการลุงวิทยาคม ท่านผอ.กมลวงสุด ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนตลุกดูวิทยาคม ท่านผอ.มังกรนวกุล และท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับยปอน ท่านผอ.กำพลเดชพจน์ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ